กระแสในโลกออนไลน์ปะทุเดือดแบบไม่ทันได้เตรียมตัว เมื่อโซเชียลทั่วอาเซียนเกิดความเคลื่อนไหวพร้อมกันอย่างไม่เคยมีมาก่อน ความไม่พอใจที่ถูกกดทับสะสมเป็นเวลานานปะทุขึ้นกลายเป็นกระแสดราม่าลุกลามในชั่วข้ามคืน เมื่อผู้คนจากหลายประเทศเริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างเสียงดังชัดเจน เหตุการณ์ที่เริ่มต้นจากความไม่เข้าใจและการกระทำบางอย่างที่ถูกมองว่าไม่แฟร์ ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นให้ชาวอาเซียนจำนวนมากรู้สึกเหมือนเจ็บปวดแทนกัน เป็นครั้งแรกที่ความรู้สึกไม่โอเค ถูกแสดงออกอย่างพร้อมเพรียงจนกลายเป็นประเด็นที่สื่อหลายแห่งจับตามองแบบหายใจไม่ทั่วท้อง ความเดือดไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความขัดแย้งใดความขัดแย้งหนึ่ง แต่เกิดจากสิ่งที่หลายคนสะท้อนว่าเป็น ภาพซ้ำๆ ที่เคยเกิดขึ้นหลายครั้งมาก่อน จนคนในภูมิภาคเริ่มรู้สึกว่าถึงเวลาที่ต้องลุกขึ้นมาพูดบ้าง ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์จากผู้ใช้โซเชียลในไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย หรือสิงคโปร์ต่างพร้อมใจกันออกมาพูดในน้ำเสียงเดียวกัน คือความผิดหวังและความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง หลายคอมเมนต์โพสต์ข้อความแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่แม้จะมีความดุเดือดอยู่ในตัว บางส่วนก็ยังพยายามคอมเมนต์อย่างมีเหตุผลเพื่อให้คนมองเห็นปัญหา ไม่ใช่เพียงแค่ปล่อยอารมณ์ออกมาอย่างไร้ทิศทาง ความสั่นสะเทือนเริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อหลายเพจเริ่มรายงานว่า มีกระแสเรียกร้องให้คนอาเซียนร่วมมือกันบอยคอตหรือแบนพฤติกรรมบางอย่างที่ถูกมองว่าไม่แฟร์ต่อเพื่อนบ้านในภูมิภาค ความรู้สึกของผู้คนไม่ใช่แค่โกรธ แต่เป็นความผิดหวังที่ลึกกว่าเพราะหลายคนเชื่อว่าอาเซียนควรเป็นพื้นที่ของมิตรภาพ การแข่งขันที่สนุกและจริงใจและการให้เกียรติกันในฐานะเพื่อนร่วมภูมิภาค แต่เมื่อสิ่งที่เห็นตรงหน้าแตกต่างจากความคาดหวัง เสียงบ่นจึงเริ่มแผ่กระจายออกเป็นวงกว้างแบบหยุดไม่อยู่ ยิ่งเวลาผ่านไปความรู้สึกของผู้คนยิ่งเดือดพล่าน ความคิดเห็นจำนวนมากสะท้อนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ แพ้ชนะ อย่างที่บางคนคิดแต่เป็นเรื่องของทัศนคติและการเคารพซึ่งกันและกัน หลายคนรู้สึกว่าการกระทำที่เกิดขึ้นมันสะท้อนท่าทีที่ไม่น่ามองในระดับสากล จนทำให้หลายคนรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของความเป็นมืออาชีพ ซึ่งควรเป็นพื้นฐานขององค์การแข่งขันทุกประเภท และควรเป็นมาตรฐานร่วมของอาเซียนทั้งหมด คอมเมนต์จากชาวไทยหลายคนพูดในทิศทางเดียวกันว่า พวกเขาไม่ต้องการให้เกิดบรรยากาศตึงเครียดแบบนี้ แต่เมื่อเห็นเหตุการณ์ต่อหน้าความรู้สึกผิดหวังก็ทำให้หลายคนอดไม่ได้ที่จะออกมาพูด อีกด้านหนึ่งคอมเมนต์จากเวียดนามและอินโดนีเซียก็มีเนื้อหาใกล้เคียงกัน ต่างสะท้อนว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้จะทำให้ภาพลักษณ์ร่วมของอาเซียนเสียหาย ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ประเทศเดียว เพราะในโลกยุคปัจจุบันทุกอย่างถูกแชร์ส่งต่อและถูกจับตามองอย่างรวดเร็ว ถ้าเกิดพาพบเพียงครั้งเดียวอาจสะเทือนไปถึงหลายวงการได้ ในโลกออนไลน์ยังมีคนจำนวนไม่น้อยย้ำว่า การแข่งขันคือการแข่งขันแต่จิตวิญญาณนักกีฬาต้องมาก่อนเสมอ หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมเหตุการณ์ที่ควรจบลงด้วยการจับมือและยอมรับผลการแข่งขัน ถึงกลับลุกลามกลายเป็นดราม่าครั้งใหญ่ของภูมิภาค บางคนมองว่ามันสะท้อนถึงการขาดความเข้าใจพื้นฐานขององค์การแข่งขันแบบให้เกียรติ หลายคนตั้งคำถามว่าถ้ายังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆแล้วอาเซียนจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไร กระแสแบนหรือบอยคอตไม่ได้เกิดขึ้นจากความเกลียดชัง แต่เป็นการแสดงออกถึงความไม่พอใจในรูปแบบที่โลกออนไลน์มักใช้เมื่อรู้สึกว่า เสียงของพวกเขาไม่ถูกฟัง ผู้คนจำนวนมากพูดว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการให้เกิดความแตกแยก แต่ต้องการให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนสำคัญ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คนในภูมิภาคต้องเสียความรู้สึกอีก บางคนเชื่อว่าถ้าไม่แสดงออกในตอนนี้ เหตุการณ์แบบนี้อาจเกิดขึ้นอีกครั้งและรุนแรงกว่าเดิม ความร้อนแรงของคอมเมนต์ยังสะท้อนความจริงอีกอย่างหนึ่งคือ ผู้คนในอาเซียนสมัยนี้มีอิทธิพลมากกว่าเมื่อก่อน พวกเขาสามารถร่วมกันส่งเสียงจนเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง ความสามัคคีในโลกดิจิทัลจึงกลายเป็นพลังที่น่าจับตา ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นคอนเทนต์ ความบันเทิงการเมืองกีฬาหรือดราม่าระดับภูมิภาคเหตุการณ์ครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงคอมเมนต์ลอยๆ แต่เป็นสัญญาณบางอย่างที่ต้องการบอกว่า ผู้คนต้องการความแฟร์ความเคารพและความโปร่งใสในทุกการแข่งขัน ทุกเวทีและทุกสถานการณ์ แม้กระแสจะเดือดขนาดไหนแต่ก็ยังมีเสียงที่เรียกร้องความสงบ พยายามบอกให้ทุกคนใจเย็นและให้ทุกฝ่ายเปิดใจรับฟังกันเพื่อให้ดราม่าครั้งนี้กลายเป็นบทเรียนที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่ชนวนแห่งความขัดแย้งที่จะลุกลามต่อไป หลายคนเชื่อว่าความสัมพันธ์ของประเทศในอาเซียนยังสำคัญเกินกว่าจะปล่อยให้ความไม่เข้าใจเล็กน้อยทำลายบรรยากาศ แต่ในขณะเดียวกันผู้คนก็อยากให้ความจริงถูกพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมา เพื่อไม่ให้เกิดความคลุมเครือแบบครั้งนี้อีก ท้ายที่สุดกระแสครั้งนี้เป็นเหมือนการสะท้อนว่า ผู้คนในอาเซียนต้องการเห็นภูมิภาคนี้เติบโตอย่างมีเกียรติและเป็นที่ยอมรับบนเวทีโลก พวกเขาต้องการเห็นการแข่งขันที่สนุก ตื่นเต้นแต่เต็มไปด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ความรู้สึกขมขื่นที่ต้องลากยาวไปอีกหลายวัน หลายคนมองว่าเหตุการณ์นี้แม้จะหนักหนา แต่ถ้าทุกฝ่ายรับฟังกันจริงๆ ก็อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้อาเซียนก้าวสู่ยุคใหม่ที่ดีกว่าเดิม ในท้ายที่สุดไม่มีใครอยากเห็นเพื่อนบ้านในภูมิภาคเดียวกันต้องขัดแย้งกันอย่างรุนแรง แต่ทุกคนอยากเห็นความจริงใจความแฟร์และความสปอร์ตแมนที่ชัดเจนเหตุการณ์ครั้งนี้จึงเป็นเหมือนการปลุกคนทั้งภูมิภาคให้ลุกขึ้นมาส่งเสียงในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และกลายเป็นดราม่าที่ทำให้ทั้งอาเซียนต้องหันมาทบทวนว่าควรเดินต่อไปอย่างไร เพื่อไม่ให้ความผิดหวังซ้ำเติมความสัมพันธ์ระหว่างกันอีก